สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ แมคโครจะมาลอกสระขุดสระนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เอ่อจะเป็นยังไงกันเนาะ นั่นนะครับกำลังมา คือเมื่อวานนี้เราได้เอาลวดออกแล้วนะครับผมลวดของ รั้วเนาะหนึ่งช่องนะครับผมแล้วก็ตั้งเสาไว้แล้ว พี่แมคโครก็ ดันเสาลงแล้วเขาก็เหยียบมานะครับผม ก็เดี๋ยวเขาจะมาทางนี้นะครับแล้วก็ ไปเรื่อยๆไปถึงตรงโน้นเลยนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาถึงตรงนี้นะครับผมแล้วก็ทำทางลงของแมคโครเนาะแล้วก็ขุด ลอกขึ้นมานะครับ โอ้โห ง่ายๆเลย <laughs> ต่อตอนนี้นี้รถไถเอาไม่ออกนะครับ แมคโครมาดันแป๊บเดียวเลย ก็เดี๋ยวเรามาเคลียร์ตรงนี้ต่อนะครับ จะทำทางเดินของรถดำนะครับผม นี่นะครับ ปรากฏว่าสายไฟต่ำไปก็เลย ไปตัดไม้มานะครับผมแล้วก็ทำแง่งข้างบน ก็ค้ำสายไฟขึ้นไปนะครับอีกหน่อยหนึ่ง รถดำจะได้ผ่านเข้ามาได้นะ อันนี้คือผมก็จะรู้แค่ว่าเขาจะขุด ทำทางลงแมคโครนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเออเขาจะขุดยังไงเนาะ เดี๋ยวเรามารอดูพร้อมๆกันนะเพราะว่าการขุดสระใหม่กับการลอกสระเก่าเนี่ย มันไม่เหมือนกันนะครับผมความยากความง่ายไม่เหมือนกันเลย น่าจะทำทางลงตรงนี้นะครับตอนนั้นก็มีท่อน้ำนะครับแต่ว่า เอ่อขุดออกเลยนะครับผม เพราะว่ามันโดนดินพวกนี้ทับหมดแล้วดินตรงนู้นอีก ก็เลย ถ้าเวลาที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยว ผมค่อยซื้อท่อมาต่อใหม่นะครับผม อ๋อนี่นะครับคือ ทำทางลงของแมคโครนะครับมาถึงนี่แล้วก็ตักขึ้นไปตักขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ กำลังมาแล้ว
ก็จากเมื่อวานที่เราคุยกันนะคะ พี่รถแมคโครเขาเข้าฝั่งข้างๆเราก็เอาลวดหนามออกแล้วโหยหลบเก่งมากอะไม่โดนต้นอินทผลัมคุณป้าสักต้นเลยตรงนั้นมี จุดหนึ่งนะคะ แล้วมานี่เขาก็เลี้ยวนี่ ตอนนี้ก็ไม่โดนนะ หลบเก่งมาก นี่ตอนนี้ก็รอดค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูตรงโน้น อันนี้เหมือนเป็นหญ้าชนิดหนึ่งที่คนเขาชอบเอาไปให้วัวกินนะคะ มันขึ้นเองด้วย อ่ะ ต้นนี้รอดนะคะ เดี๋ยวพามาดูหนอน หนอนก็รอดนะ นี่ที่จะบอกคือเฉียวไปนิดเดียว ตึ๊ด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  เกือบไม่รอดแล้วนะหนอน อันนี้พ่อบ้านกำลังควบคุมการก่อสร้างนะคะ เนื่องจากฝนตกเมื่อวานก็เลยทำให้มีน้ำขังหน่อยหนึ่ง คุณลุงบอกว่าปลาไหลเยอะมากเลยนะ แต่เดี๋ยวต้องไปดูนะคะว่าจะมีไหม โอ้ ลงมาแล้ว เท่มาก ถ้ามีลูกสาวจะให้หัดขับรถแมคโคร โอ้โห ควักครั้งแรกก็เจอหินแล้วค่ะ เมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังบอกว่าถ้ามีลูกสาวจะให้หัดขับรถแมคโครนะคะ จะบอกว่า มีช่วงชีวิตหนึ่งพ่อไปเขาเคยทำรับเหมารถแมคโครเนี่ยแหละ ก็ โหตอนนั้นสนุกมากเลยนะ ไปกับพ่อทุกทริปเลยนะคะ เขาจะมีการแบบไปขุดสระขุดนู่นขุดนี่แล้วเนี่ยเป็นลูกสาวแต่ว่าทำอะไรช่วยเขาไม่ได้เนาะก็ไปดูหน้างานเวลาเขาเอ่อคนขับรถสิบล้อไม่พออย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะมีคนขับแมคโครที่พ่อเขาจ้างประจำไว้อยู่แล้ว แล้วปรากฏว่าแม็กเอ่อคนขับรถสิบล้อไม่พอ พ่อก็ต้องไปขับเองไปก็นั่งไปกับพ่อนะคะ สนุกมากช่วงนั้นน่าจะประมาณ ประถมอ่ะปห้าปหกช่วงมหนึ่งมสองนะคะ เป็นอะไรที่สุดเหวี่ยงมาก เนี่ย แล้วก็อย่างที่บอกถ้าเกิดว่ามีลูกสาวนะ จะให้หัดขับรถแมคโครให้เขาแต่งตัวเซ็กซี่เซ็กซี่เลย <laughs> เปล่าหรอก เป็นความฝันของแม่ที่ทำไม่ได้นะ <laughs> ไปค่ะ เข้าบ้านเข้าครัวกันแม่บ้านปล่อยให้พ่อบ้านเขาคุมงานไป
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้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 เสียวเสียวเสียว อย่าลงไปเลย อ๋อมันเขาจะลอก ขอบสระลอกบ่อก่อนนะครับผม ทุกคน รอแมคโครแบบว่า จมลงไปเลยอ่ะ โห มีทั้งหินทั้งน้ำนะครับเขาน่าจะทำงานยากน่าดูเลยนะครับ
เหนื่อยมาก นี่ไม่อยากรู้ว่าเขามีแผ่นอิฐอยู่ที่ขอบสระด้วยนะคะ อันนี้ไปเก็บมาได้ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเอาไปไว้ที่บ้านหลังนั้นแหละ เดี๋ยวตรงนี้คุยกันใหม่แล้วนะคะ เห็นพ่อบ้านบอกว่าน่าจะไม่เอาดินมาใส่แล้ว เพราะว่าดินที่สระน้ำของเราอ่ะ มันเป็นหินซะส่วนใหญ่ค่ะ ก็เลยเห็นว่าจะขุดร่อง เพื่อที่จะทำเป็นคลองน้ำนะคะ ตรงนี้ตอนที่ไปอัพแฟนเพจ Facebook มีคนบอกว่าตรงนี้เป็นคลองไส้ไก่แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ คือเขาเป็นคลองน้ำทิ้งของหมู่บ้าน เวลาที่มีฝนตกหรือว่าน้ำหลากเนี่ย น้ำของหมู่บ้านจะผ่านตรงนี้ นั่นแหละ พ่อบ้านก็เลยบอกว่าเขาจะขุดตรงนี้เป็นของตัวเองนะคะ แต่ดูมันก็เป็นแอ่งมากเลยนะแบบเนี้ย โอ้ยเหนื่อย เห็นบอกตอนนี้รถดำมาแล้วนะคะ แต่ว่าเข้าไม่ได้ เอ อืม ติดสายไฟ <laughs> รถดำเข้าไม่ได้นะคะ ถึงเป็นรถหกล้อก็ ก็ยัง สายไฟมันก็ยังเตี้ยอยู่ ก็เลยต้องใช้วิธีแบบไม้ค้ำ สรุปว่าคุยกันใหม่นะคะ ว่าจะเอาดิน จากที่สระไปไว้ที่หลังกระท่อม เพราะว่าแคนเซิลรถดินไม่ทัน ก็ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยว เพราะว่ามันต่ำมากเนาะ เราก็เติมดินให้มันสูงขึ้นหน่อย แต่ตอนนี้ป้าว่าจะเอาหลักไปทำเป็นขุดร่องน้ำใช่ปะ
เออ ก็กะดูให้เขาดูว่าขุดประมาณไหนอะไร
อืม โอ้โห ตอนนี้ฝนโปรยลงมาแล้วนะคะ ทำงานกลางสายฝนจริงๆ สนุกเลยแหละวันนี้ มาอยู่ที่นี่สามเดือนแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้คือพวกเราตัดตอนยอนมากเลย ทำอะไรเอื่อยๆเฉยๆ ถึงเวลาจริงจังกันแล้วนะทุกคน ปลูกผักเล่นๆมา สองสาม เดือนนะคะ ก็ประมาณนี้ ดูแลวน่าจะ เอ่อ ทำเป็นตัว L เมื่อก่อนตรงนี้ก็เคยเป็นสระน้ำนะที่เคยเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ แล้วคุณป้าก็มาถม และตอนนี้หลานชายคุณป้าก็จะขุดอีกแล้ว พี่คนขับแมคโครบอกว่าเดี๋ยวจะให้รถดัมมาเทนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเริ่มจากตัวชิดตัว แล้วก็ถอยออกมาเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวแมคโครจะมาเขี่ยให้ แล้วก็ขุดร่องน้ำให้ ตอนนี้เราทำเป็นรูปตัว L ใช่ปะ
เออ
โอเค
จะได้ไม่ต้องใช้ดินเยอะมากไง
อ่าฮะ แล้วดินเราก็ไม่ได้สวยด้วยเนาะ มีแต่หินซะส่วนใหญ่
เออ ทำเป็นร่องน้ำแล้วใช้ดินตัวเองดีกว่า
อ่า เมื่อกี้พี่คนขับแมคโครแซวบอกว่ารถดำมาปุ๊บฝนก็มาปั๊บ โอ้ รถติดลมค่ะ <laughs> ก็มาถมดินกันวันที่ ฝนเพิ่งลงเนาะ ตอนนี้แมคโครเข้ามาช่วยนะ เป็นไง
ฮะ
คันแรกก็ติดลมเลย
เออ ก็ต้องเอารถไถต้องหารถไถมาตอนนี้ เดี๋ยวไปหารถไถก่อน
อ๋อ โอเค แม่ยายเพิ่มงบให้นะนะ
ขอบคุณครับ
<laughs>
โอ้แมคโครเขามืออาชีพมากอะนะเขาทำทางแบบ เก่งมากอะ ทำทางเตรียมมาให้รถหกล้อ เดินเนี่ยอย่างสะดวกเลย <laughs> เด็กแจกคิว จะไหวไหมนี่ ฝนตกแล้วดินนุ่มมากเลย ตอนนี้คือทางตรงนั้นมันมาไม่ได้นะครับดินหล่ม ที่รถดำก็เลยเทดินลงมาแล้วก็ แมคโครจะเขี่ยทำทางเดินนะครับ ทำทางรถวิ่ง ก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะเพราะว่า ดินเป็นหล่มมากเลยตอนนี้
นี่สังเกตดูเวลาที่รถวิ่งอะตอนที่รถผ่านอะดินมันจะจมลงไปแต่พอรถเอ่อผ่านไปแล้วนะคะดินมันก็จะพองยุบขึ้นมาใหม่ คือมันชื้นมาก ดินเด้ง <laughs> อันนี้ไปมีหน้าที่แจกบัตรคิวนะคะก็ต้องรอให้ รถถมดิน เอาดินไม่ใช่รถถมดินรถดัม ไปเทเสร็จแล้วเราก็ฉีกบัตรคิวให้ นึกถึงสมัยเด็กๆนะ <laughs> นั่งนับรถดินให้พ่อนะคะ บรรยากาศที่คุ้นเคย ก็จะประมาณนี้นะ นั่งอยู่ในร่มนะคะ แล้วก็มันจะมีเกมกดที่เป็นเกมต่อตึกอะ่ะ เออ พ่อเขาก็จะซื้อไว้ให้ไปก็นั่งเล่นเวลามีรถดินผ่านก็นั่งติ๊ก เมื่อก่อนไม่มีบัตรคิวนะ ติ๊กใส่กระดาษเอานะทุกคน เป็นสมุดเล่มเล็กๆนะคะ <laughs> อ่ารถไถเจ้านี้ก็เป็นเจ้าที่เคยมา เอ่อ ถางเคยมาเกรดตรงสวนกล้วยให้เราตอนนั้นนะคะ ตอนที่โทรไปนะพี่เขาเพิ่งตื่น <laughs> พอโทรเสร็จคุยโทรศัพท์กันเสร็จก็วางสายแล้วก็เอารถออกมาเลยนะคะ
มันไม่มีรถแบบว่า ทีนวันเหรอ <laughs> แบบทำได้ทุกอย่างเลยจบทุกขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ย
มี
นะ
เออ มันจะมีรถแบบที่เป็นล้อยางอะแมคโครล้อยาง
ทั้งตักทั้งบดทั้งขุดทั้งดันอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ไม่น่ามีนะ <laughs> เอาละค่ะทุกคน วันนี้ก็ประมาณนี้คือขุดดินขึ้นมานะคะ ทำให้บ่อมันลึกขึ้นกว่าเดิม เพื่อที่จะให้เจอตาน้ำแล้วก็กักเก็บน้ำอยู่ในหน้าแล้งนะคะ ส่วนดินก็ เอ่อ พวกหน้าดินแล้วก็ดินเลนที่เราขุดขึ้นมาเนี่ย จะเอาไปไว้ที่สวนด้านหลังตรงที่ติเขาจะทำสวนผลไม้นะคะ ติดปัญหาก็คือน้ำที่ขังอยู่ข้างล่างอะค่ะ ทำให้เราขุดลึกลงกว่านี้ไม่ได้ จะต้องสูบน้ำออก ซึ่งเครื่องสูบน้ำก็ไปเช่ามาอีกทีหนึ่งนะคะ วุ่นมากเลยนะช่วงบ่าย เอ่อ ที่พี่แมคโครบอกว่าเราจะต้องเอาน้ำออกอะค่ะ ใช้เครื่องสูบน้ำก็ไปถามเจ้าหนึ่งก็บอกว่าเครื่องเสีย อีกเจ้าหนึ่งก็บอกว่าสายไม่ถึง อีกเจ้าหนึ่งก็บอกว่านู่นว่านี่ คือสรุป เอ่อ ในหมู่บ้านเนี้ย เครื่องสูบน้ำไม่พร้อมใช้เลยนะคะ ทีนี้มีของผู้ใหญ่บ้านที่ เอ่อ โอเคสุดแล้วก็คือเดี๋ยวผู้ใหญ่จะมาทำให้แล้วก็สายของผู้ใหญ่อะค่ะไม่ถึง เราก็เลยไปซื้อสายของตัวเองมายาว สิบสอง เมตรเลย ก็เผื่อเอาไว้ใช้งานหน้าเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็คือจำเป็นจะต้องสูบน้ำออก เพื่อที่จะให้รถแมคโครสามารถมองเห็นดินด้านล่างได้ และจะได้รู้ว่าตรงเนี้ยมันมีน้ำไหม แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีน้ำเนี่ย เอ่อ ปีหน้าเนี่ยเราจะต้องขุดอีกไหม หรือว่าเราจะทำให้เสร็จปีนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อยากได้ลึกลงไปกว่าเดิม แต่แมคโครเขาทำให้โอเคมากเลยนะ คือแบบ เกลี่ยตรงขอบสระค่ะ ให้ให้แบบ เหมือนเน้นเข้าไปอ่ะ ให้มันแน่นกว่าเดิมเออ แล้วก็ตรงเนี้ยนะคะ ที่เคยเป็นร่องของใต้บ้าน อันนี้เขาก็อุดให้ ส่วนดินพวกนี้ก็เดี๋ยวตากให้แห้งก่อนแล้ว เอ่อ รอที่จะขนไปสวนที่ด้านหลังนะคะ พาทุกคนมาดูทางเข้า ซึ่งปกติถ้าคน เอ่อ ใครติดตามวล็อกเราเนาะ ตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือนพื้นที่สวนธรรมดาค่ะ มีหญ้าขึ้น แล้วพอรถดัมผ่านสัก สองสาม รอบนะ คือเละเลยค่ะ เพราะว่าสองวันที่ผ่านมาฝนตกนะคะ พื้นก็แฉะมาก ทีนี้เขาก็เอาดินมาเทตรงนี้ประมาณ สองสาม รถนะคะ ปรากฏว่าก็เอาไม่อยู่นะคะ ยังยุบอยู่ ก็เลยยกเลิกภารกิจที่ขนดินไปเทด้านหลังนู้น เดี๋ยวเอาสระให้เสร็จก่อน แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยค่อยว่ากันทีหลังค่ะ เป็นไงคะพ่อบ้าน
อ่ะ
วันนี้เหนื่อยมากเลย
เฮ้ยหิวข้าวเลย
อืม
<coughs> ทำงานตั้งแต่เช้ายันเย็น
เออเช้าจริงนะ วันนี้เราเราแบบเริ่มงานเช้ามาก
อืม <coughs> ก็ รวมๆแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรมากละคือเหมือน วิ่งไปวิ่งมาประสานงานป่ะ
ประมาณนั้นมันก็ต้องเฝ้าอ่ะเนาะที่ดินเรา
อืม
อืม
ก็ถือว่า โอเคอยู่อาจจะมีบางจุดที่แบบ ผิดพลาดไปบ้างก็เป็นประสบการณ์แล้วกัน
อืม
เพราะบางอย่างก็ เออไม่น่าทำ
อืม
<laughs> คือเนี่ยเวลาที่เรา เอา แมคโครหรือว่าจะทำบ่อทำทางทำอะไรอย่างนี้เนาะ ป้าคิดว่าเราก็ต้องวางแผนดีๆก่อน อันดับแรกเนาะว่า โอเคครับตกลงกับคน ที่รับเหมาเลยว่าให้ทำงานเป็น step นะตรงนี้ทีนี้ทีนี้ตรงนี้แล้วก็ แบบมันจะได้เป็นงานที่ flow ไปเรื่อยๆแต่นี่คือเดี๋ยวก็มีปัญหาหน้างานอย่างงู้นอย่างนี้ก็ทำให้แบบเรื่องเยอะไปหน่อย
อืม ใช่ และอีกอย่างมาว่าทุกคนน่ะต้องคุยกับคนในครอบครัวให้เคลียร์ก่อน
อืม
ไม่ใช่ว่าคนนึงว่าแบบนึงแล้วอีกคนนึงก็บอกแบบนี้สุดท้ายไปเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรสั่งงานกับรถแมคโครผู้รับเหมาไม่ถูกต้องก็ต้องมาเปลี่ยนกัน
อืมไม่ใช่ไม่ถูกต้องหรอกไม่เข้าใจมากกว่า
อืม
เนาะ
ประมาณนั้น ก็เดี๋ยววันนี้ กินข้าวเสร็จคงพัก ใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุยต่อนะคะมีการสูบน้ำแล้วก็ขุดบ่อให้ลึกลง
อืม สูบน้ำ
กว่าเดิม
ใช่ ก็หวังว่าจะเจอตาน้ำนะเราจะได้ทำบ่อแล้วมีน้ำใช้แล้วก็แบบ เลี้ยงปลาเป็นเกษตรกรตะกรอะไรก็ว่าไป
<laughs> จะได้เริ่มลงมือสักทีนะคะตะตอนยอนมาแบบสามเดือนแล้วอะ
ใช่
อืมเลี้ยงปลาแล้วก็ไอ้นี่ด้วยนะ โดดน้ำสระ
อืม จะบอกว่าค่าใช้จ่ายแพงไหม สำหรับผมแพงนะครับแต่ว่าถ้าพอมีกำลังผมคิดว่าก็ต้องทำไปเลยเพราะว่า
อืมทำให้เสร็จเลยเนาะ
ถ้ารออ่ะ มันก็ไม่เสร็จสักทีอ่ะ
อืม
อืมคือถ้าพอพอมีกำลังปั๊บอาจจะเจียดเงินที่เรามีอยู่แบบ ก็อัดไปเลยแต่ว่าครั้งนี้ก็คือต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนก็คือ แม่ยายและแม่ย่านะครับผม
<laughs> ใช่เลย
<laughs> ต้องขอบคุณมากๆนะครับ
แล้วก็คุณป้าด้วยป้าหมู
อ่า ถ้าไม่มีก็เราก็คงยังไม่ได้ขุดตอนนี้
ใช่จริง
<laughs> ก็ยังคงต้องเก็บเงินกันอยู่
ๆอืมฮึ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ข้าม step อยู่เหมือนกันนะใช่ไหม
อืม
ตอนแรกก็จากหนึ่งจากสองจากสามตอนนี้น่าจะกระโดดมาสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ได้แล้วปะ
อืม ที่อยากมีบ่อก็อย่างหนึ่งก็คืออยากมีน้ำใช้ทั่วสวนเนาะ
ใช่
อย่างสองก็คือ อยากเลี้ยงปลา
อืม
อืมแล้วก็แบบว่า เรามีวัตถุดิบในสวนเราเนี่ยเยอะอยู่แล้ว พวกอะไรอ่ะจะทำแหนแดง มีเศษผักเศษโอ้ต้นกล้วยอะไรเยอะแยะมากมาย เป็นอาหารปลาแล้วเราก็เอ่อได้รายได้จากปลาอีกนะเพราะว่า เอ่อที่เถินเนี่ยเขานิยมปลาในกับทับทิมเนาะเป็นปลาตะเป็นปลาเศรษฐกิจอ่ะ
ใช่ก็เอาไว้อะไรนะปลาเผา
อืม
อืม
ปลาร้านปลาเผาเยอะมาก
ใช่แล้วก็คนนิยมกินด้วยนะ
เนี่ย ใช่คนนิยมกินปลาด้วยที่นี่ก็เลย
อืม
โอเคถ้าเราปลูกเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ถ้าเราเลี้ยงปลาพวกปลาเศรษฐกิจอะเราก็น่าจะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆเนาะอืมจากพ่อค้าแม่ค้ามารับเอาถึงที่อะไรเงี้ย
อืม อืม
อย่างน้อยก็ เอ่อเป็นรายได้ที่ได้ต่อเนื่อง
อืม
เนาะ